สวัสดีค่ะเจ้กรลำเพลิน OFFICIAL ที่หอระดีดเนาะสนามบินดอนเมืองนะคะสนามบินดอนเมืองค่ะที่หอระดีตอนไปไต้หวันลงสนามบินดอนเมืองค่ะ อาคารหนึ่งอาคารสองอาคารสามขาออกค่ะเลยค่ะเจ้กรลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ มาถึงแล้วค่ะนี่เหรียญวัดสี่กันเลยค่ะหนาอำเภอหนาดอนเมืองค่ะหน้าสนามบินค่ะ คนละฝั่งทางค่ะตรงข้ามกันค่ะ ฟังทั้งนั้นแหละค่ะ สนามบินฟังทั้งนั้นตั้งที่ขาไปบ้านเฮากันอืมฟังสนามบิน สนามบินดอนเมืองนะคะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี สู้กำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วเลยค่ะ เอาดันดันซอยมันฮอดสามสี่หมื่นค่ะมาครั้งนี้ออนทัวร์หลายมือเลยค่ะถ่ายภาพยนตร์คายอ้อพร้อมอยู่วัดบางปิงสองมือค่ะกำลังเข้าไปซอยวัดค่ะฮึฟังข้างสนามบินดอนเมืองค่ะ ขารถไปบ้านเฮาค่ะขากลับไปอีสานสนามบินดอนเมือง
ที่วัดไทยดอนเมือง
อืมจังหวัดดอนเมืองนั่น
อืมเรียนสีกัน
มาสีกันเหมือนกันเสียงอีสานเสียงอีสานเลยนะปนเฮาแล้วก็เฮาเลยนะปนเขา
เนี่ยก็
อืม
เนี่ยต้องต้องอยู่
เลยมาจอดซื้อเฉย
เนี่ยต้องต้องอยู่ เดี๋ยวสิเด็กของ
แหลมมันเอาก้นเขาเลย
เดินเป็น
วัดศรีกันดอนเมือง เออพัทยา อืม
ไปไหน
พัทยา หมองเขาไปกินในย่างมา
มันก็
อืม
ใช้ไปลบเลย สาวไปลบ แม่น
ร้านปลาเจีย
มันก็
อืม
มันก็เลยถึงก็หมองอยู่
อืม หมองเก่าเลย
รู้เลยไหมไว้เดี๋ยว
<laughs> อืม ตลาดก็คือกับนี้ก็จอดอยู่ตลาดกับเขา ก็มันไม่เกิดอยู่ คือต่อหน้ามันวัด แค่นี้แหละค่ะบรรยากาศชมวิวค่ะ บรรยากาศชมวิวนำรถนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบาย